สวัสดีครับทุกท่าน ก็ พอดีมีหลายท่านถามมาว่า ไอ้จำปีที่ผมปลูกไว้ในกระถางที่เอาไปลงใน เอาคลิปไปลงให้ดูเมื่อ หลายเดือนก่อนนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็พอดีมีเวลาก็เลยพามาดูซะเลยครับ ไอ้สองต้นนี้ยังไม่ไปไหนยังอยู่ดีครับ นะครับ ผมเอามาตั้งไว้หน้าบันไดขึ้นบ้านเนี่ยทางขึ้นบ้านอยู่ในกระถางนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ก็ปล่อยๆทิ้งๆไว้ตั้งๆไว้นะครับ ปุ๋ยก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างถ้าใส่ก็นั่นนะมีปุ๋ยหมักเพิ่งจะใส่ไปเมื่อวานนะครับดำๆมันนะ ปุ๋ยหมักสูตรอาจารย์ลุงนะครับ มันก็แบบว่า ไม่ค่อยได้ บำรุงอะไรนะครับก็ปล่อยๆต้นก็เลยใบก็เลยออกสี ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะครับทั้งสองต้นเนี่ยอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าก็แตกต้นแตกยอดมาตามปกตินะครับมีดอกอะไรเหมือน ทั่วๆไปนะครับ ก็มีดอกมาเรื่อยๆครับเนี่ย อันนี้เริ่มจะบานแล้ว นะครับ อันนี้ยังตูมๆอยู่ขาวๆนะครับแล้วมีดอกเขียวๆนี่เป็นดอกมาอีกเยอะแยะครับเนี่ย ครับ ก็ โดยธรรมชาติแล้วนะครับจำปีก็ผมก็เห็นไม่ยากครับปลูกไม่ยากออกดอกปกติดีนะครับ อันนี้ผมมาปลูกไว้ในกระถาง นะครับที่เคยเอามานำเสนอไปแล้วนะครับ ถึงต้นจะไม่ค่อยโตนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งอะไรนะครับปล่อยไว้ แต่ก็ยังออกดอกปกติครับเนี่ย ทยอยออกไปเรื่อยๆไม่ขาดต้นนะครับ น้อยมากบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่จังหวะนะครับ บางช่วงก็ มีดอกเดียวหรือไม่อาจจะไม่มีเลยแต่ว่าก็ขาดไม่กี่วันนะครับก็บานออกมาคือมีเขาเรียกอะไรมีตุ่มดอกอย่างเงี้ยเป็นดอกอย่างนี้มาลอยอยู่แล้วแต่ยังไม่บานนะไอ้ที่บานแล้วร่วงไปคือบานไล่กันไม่ทันนะครับเพราะต้นเล็กนะครับเนี่ย ต้นนี้ไม่มีเหลือแล้วร่วงไปแล้วหายไปแล้ว ที่บานไว้ ครับนี่ก็มีตุ่มมาลอยอยู่ ก็จะมีตุ่มมาลอยอยู่ทยอยไว้อย่างนี้ครับ มันก็ไม่ขาดต้น นะก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับในกระถาง กระถางปูนดินเผานะครับ ก็นี่มีจานรองมีน้ำก็จะใส่น้ำรดตลอดนะครับน้ำขังไว้ตลอดไม่ให้แห้งเพราะว่า กระถางมันเล็กนะครับ ปุ๋ยก็เนี่ยครับปุ๋ยหมัก ผมก็ใส่วางไว้เงี้ย ถ้ามันหายไปหมดก็มาใส่อีกนะครับ พอเผลอหญ้าก็ขึ้นก็มาตัดนี่หญ้าเพิ่งจะตัดไปเมื่อวานนะครับ ตัดเสร็จก็ใส่ปุ๋ยหมักไว้ครับ อันนี้ ทองอุไรมีตรงกลางด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับดอกหมดทองอุไรดอกหมดแล้วครับแต่ จำปียังอยู่ ก็ทยอยออกไปอย่างนี้ครับจำปี ก็ไม่มีอะไรยากครับปลูกง่ายๆนะครับ ถ้าบำรุงดีหน่อยใบก็อาจจะเขียวแล้วก็ ตกพุ่มใหญ่หน่อยผมไม่อยากให้โตนะครับ อยากต้องการต้นเล็กๆไว้อย่างนี้ครับให้อยู่เล็กๆผมก็ รดน้ำบ้าง ปล่อยบ้างนะครับ ใส่ปุ๋ยบ้างไม่ใส่บ้างครับก็แล้วแต่โอกาสนะครับ ก็ยังอยู่ดี คือข้อสำคัญผมไม่อยากให้โตนะครับพูดง่ายๆก็คืออยากให้อยู่แค่แกลนอยู่อย่างเงี้ยแต่ให้มีดอก แต่ว่าไอ้จะทำให้สวยมันบอนไซมันก็ ไม่เป็นนะครับก็ ว่าไปนะครับ หรือว่า พอนานๆไปต้นแก่ขึ้นอาจจะสวยขึ้นมาก็ได้ครับรากโก่งขึ้นมา ตอนนี้มันพุ่มไม่ค่อยกลมก็เพราะว่าไม่ได้สัดส่วนไม่ได้ ทรงเท่าไหร่เพราะว่าผมมาตั้งไว้หน้าบ้านหน้าบันไดนะครับไอ้ซีกนี้มันจะมีกำแพงอยู่ ซีกนี้โล่งครับมันก็จะมาออกซีกนี้ซะสวย เนี่ยอย่างด้านนี้ครับเห็นไหมครับ ส่วนด้านหลังนั่นก็ไม่ค่อยออก มีกิ่งเดียวอยู่เหมือนเดิมไม่เพิ่มขึ้นนะในกิ่งเดิม จะมีที่เพิ่มก็คือเนี่ยเพิ่มมาใหม่ นี่เพิ่มมาใหม่ อันนี้เพิ่มมาใหม่แล้วก็ด้านนี้นะครับ แต่ก็เพิ่มไม่เยอะนะครับ พอดูได้นะครับ ตรงหน้าบันไดนี้ก็จะได้รับแสงแดดช่วง สายๆไปจนถึง เย็นนะครับเกือบทั้งวันนะครับก็อยู่ตรงนี้ ก็หอมดีครับเวลาขึ้นมาเข้ามาหน้าบ้าน ต้นเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ถ้าใครจะปลูกใส่กระถางแล้วต้องการให้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ใส่กระถางให้ใหญ่หรือไม่ก็ถ้าจะเอากระถางเล็กๆอย่างนี้ บังคับไม่ให้โตก็ จะให้ใบเขียวสดหน่อยก็ใส่ปุ๋ยพวกที่มีไนโตรเจนเยอะก็จะเขียวแต่ว่าต้องระวังนะครับถ้าใส่ปุ๋ยพวกนั้นมาก อาจจะไม่มีดอกมีแต่ใบนะครับปุ๋ยที่มีไนโตรเจนเยอะๆนะครับ อันนี้ผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับ ถึงใบจะไม่เขียวไม่สดนะไม่เขียวสวย แต่ว่ามีดอกครับมีดอกไม่ขาดทยอยกันออก นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะจำปีนี่ ไม่ได้ปลูกเพื่อดูใบนะครับ ปลูกดูดอกให้มีกลิ่นหอมนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ ก็คงพามาดูแค่นี้นะครับ เผื่อ หลายท่านสงสัยว่า เอามาตั้งโชว์วัน ถ่ายวันเดียวแล้วหายไปหรือเปล่า ไม่นะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ไม่ได้ขยายพันธุ์เพิ่มคือไม่ได้ตอนเพิ่มก็เลยเหลือ2ต้นนี้นะครับอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ